สวัสดีครับคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธี ตั้งชื่อประจำเครื่องนะครับของ ICOM G แปด แปด T เป็นตัวนี้นะครับ ICOM G แปด แปด T ตัวนี้เป็นเครื่องทะเบียนนะครับอ่ะตอนนี้นะครับยังไม่มี ชื่อนะครับเอาเราเปิดเครื่องขึ้นมานะครับปุ๊บ อ่าเห็นไหมมันจะเป็นความถี่เลย ทีนี้เราจะใส่ชื่อของเราหรือ call sign นะครับ ใส่ไปเวลาเปิดเครื่องขึ้นมามันจะขึ้น call sign หรือเป็นขึ้นชื่อของเราแบบนี้นะครับ มันก็จะสะดวกเวลาเครื่องหายหรือไปสับสนกับคนอื่นนะครับพอเปิดขึ้นมามันก็จะเป็นชื่อเราเลยนะครับอ่ะเรามาทำพร้อมกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมปิดเครื่องก่อนนะครับเดี๋ยวผมใส่สาย โปรแกรมนะครับอันนี้นะครับมันจะทำผ่าน โปรแกรมซอฟต์แวร์อย่างเดียวนะครับตัวนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมอขอใส่สายโปรแกรมก่อนครับ อ่ะใส่สายโปรแกรมแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับแบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเวลาเราจะโปรแกรมเราต้องเปิดเครื่องด้วยนะครับเปิดเครื่องด้วยนะครับเปิดปุ๊บอ่าเปิดเครื่องให้มันอ่ารองรับไม่งั้นมันก็จะอ่าไม่อ่านข้อมูลนะครับเสร็จแล้วนะครับให้เรามาเปิดอ่าโปรตัวโปรแกรมนะครับตัวนี้นะครับโปรแกรมปุ๊บอ่า โปรแกรมตัวนี้นะครับท่านสามารถดาวน์โหลดได้นะครับอ่าหรือท่านอ่าต้องการก็ขอมาทางแชทได้เลยนะครับอ่ะ ทีนี้ผมก็จะมาเปิดอ่านข้อมูลมาตรงนี้เลยนะครับเนี่ยครับมาเปิดมาก็จะมาตรงเอาเมาส์ไปจิ้มมันก็จะขึ้น read เห็นไหมครับอ่า double click ครับปุ๊บอ่า มันก็จะขึ้นแบบนี้มาครับเนี่ยครับอ่ามันก็จะเห็นไหมครับอ่ามันกำลังอ่านข้อมูลว่าในเครื่องมันมีอ่าช่องอะไรบ้างนะครับอ่านะครับประมาณก็หนึ่งนาทีประมาณนี้ครับอ่าเสร็จแล้วนะครับเนี่ยครับทีนี้ เราก็จะมาดูตรงนี้ครับอ่าว่ามีช่องอะไรนะครับอ่าตรงนี้อ่าเดี๋ยวผมบอกไปนี้ก่อนนะครับ อ่าว่าเป็นช่องอะไรนะครับ อ่า ปุ๊บอ่าอันนี้มันมี อยู่สามช่องนะครับทีนี้เราจะตั้งชื่อนะครับเราตั้งชื่อนะครับ ให้มาตรงนี้เลยนะครับตรงนี้นะครับตัวข้อมูลล่างสุดนี่นะครับ ตัว common นี่นะครับให้กดกากบาทครับปุ๊บอ่าให้กดตัวนี้นะครับ Key and Display นี่ตัวนี้ครับ อ่าปุ๊บมันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้มาเห็นไหมครับขึ้นหน้าตาให้เรามาหานะครับอ่าอันนี้เราให้เรามาลูดตรงข้างๆเนี่ย อ่าหาอ่าเมนูนะครับ เป็นเมนูนี้เลยนะครับเมนูนี้นะครับอ่า เมนู Display อ่าเมนูนี้เลยครับเนี่ย เมนู Display นะครับเนี่ยครับอ่าเราก็จะใส่ชื่อตรงนี้นะครับเนี่ยใส่ชื่อตรงนี้อ่า อ่าปุ๊บอ่าเห็นไหมครับ double click มันจะก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับอ่ะเราจะใส่อ่าชื่อเป็นอะไรเราก็มาติ๊กเอานะครับตรงนี้นะครับอ่ะผมสมมติผมจะใส่ เอช เอส นะครับ H นะครับ H Hotel นะครับ อ่าปุ๊บ อ่าต้อง double click นะครับ double click อ่ามันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ S นะครับตัว S อ่าเดี๋ยวนะอ่าเป็นตัว S ตัวนี้นะครับ ดับเบิลคลิกนะครับปุ๊บอ่ามันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ดับเบิล S เจ็ดนะครับเจ็ดก็ดับเบิลคลิกครับเลขเจ็ดแล้วดับเบิลคลิกนะครับอ่าเจ็ดเสร็จแล้วก็ เอ ที นะครับ เอ ที อันนี้เป็นรหัส call sign นะครับ A แล้วก็ T นะครับ T อ่าตัว T นะครับดับเบิลคลิกครับปุ๊บเสร็จแล้วให้มากดโอเคตรงนี้นะครับเนี่ยครับกดโอเคตรงนี้ครับปุ๊บอ่าเสร็จแล้วก็เรียบร้อยครับทีนี้พอเราใส่หมดทุกอย่างแล้วนะครับอ่าให้เรามาตัวนี้นะครับอ่ามาตัวนี้เลยนะครับเพื่อจะบันทึกเนี่ยครับเอาเมาส์ไปจิ้มมันจะขึ้น write นี่เห็นไหมครับปุ๊บคลิกไปหนึ่งทีปุ๊บมันจะขึ้นสี่เหลี่ยมขึ้นมาเห็นไหมครับมันถามว่าอ่าจะให้บันทึกเลยไหมนะครับอ่าเรากดโอเคครับนี่ครับปุ๊บอ่าอ่าสักพักมันกำลังประมวลผลอยู่นะครับอ่านี่ครับประมวลผลอยู่เห็นไหมครับอ่านะครับก็ประมาณหนึ่งนาทีนะครับหนึ่งนาทีนะครับอ่าตัวนี้สามารถปิดเปิดแบนได้นะครับตัวนี้อ่ะเสร็จแล้วกดโอเคแล้วครับปุ๊บอ่าอ่ะทีนี้เรามาดูตัวเครื่องนะครับทีนี้เรามาดูตัวเครื่องอ่ะเราก็ปิดเครื่องครับปิดเครื่องอ่ะถอดสายออกนะครับทีนี้อ่ะเดี๋ยวผมจะเปิดนะครับเปิดเครื่องขึ้นมามันจะขึ้นชื่อเรานะครับปุ๊บอ่าเห็นไหมครับ เอช เอส เห็นไหมครับอ่าเอาใหม่นะครับเอาใหม่อ่าเอาใหม่ปุ๊บเปิดปุ๊บอ่าที่เราตั้งไปเมื่อกี้นี่เห็นไหมครับอ่าง่ายๆไม่ยากนะครับไม่ยากอ่ะลองไปทำดูนะครับลองไปทำดูครับขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับสวัสดีครับ